เรื่องต่อไปอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประชุมมีข้อสรุปเกี่ยวกับสามโครงการใหญ่ๆในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโครงการที่หนึ่งก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มสองหรือว่าเฟสสองนะครับซึ่งเฟสหนึ่งเนี่ยได้ไปแล้วก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะครับสิบกว่าล้านคนส่วนเฟสสองก็รอคอยอยู่สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนในแอปทางรัฐไปแล้วก่อนหน้านี้ รวมถึงคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในแอปทางรัฐและไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ผู้พิการกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็รอการลงทะเบียนอยู่นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการและมีข้อสรุปชัดเจนสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองว่าการประกาศผลสำหรับคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐไปแล้วจะประกาศผลเมื่อไหร่รวมถึงคนที่รอลงทะเบียนอยู่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรและไทม์ไลน์ปฏิทินการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองจะดำเนินการไปยังไงก็ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการประชุมและมีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับซึ่งรัฐบาลยืนยันว่าเดินหน้าแน่นอนเพราะมีการจัดเตรียมงบประมาณมีการผ่านงบประมาณรอไว้อยู่แล้วนะครับรอการประชุมสรุปความเหมาะสมและการบริหารจัดการในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองตามนี้เลย โครงการที่สองก็คือในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งในเดือนนี้จะมีการประชุมเพื่อทบทวนหลักเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับซึ่งก็คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในการเตรียมความพร้อมว่าหลักเกณฑ์กติกาการคัดกรองคนที่จะได้รับบัตรเนี่ยจะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรจากหลักเกณฑ์เดิมที่ใช้อยู่รวมถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับก็จะมีข้อสรุปมีการประชุม ที่ชัดเจนตามความเหมาะสมนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นฟังข่าวกันนะครับสำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและยังใช้งานอยู่ในปัจจุบันก็ยังใช้ได้ต่อเนื่องทุกเดือนเหมือนเดิมยังไม่มีการยกเลิกยังไม่มีการจำกัดสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับท่านก็สบายใจได้ก็ใช้ไปจนกว่าจะเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่นะครับก็คงอีกหลายเดือนถ้าจะใช้บัตรรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลบัตรเดิมยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิม และโครงการที่สามนะครับก็คือโครงการเงินสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับหลายคนรอคอยนโยบายนี้นะครับซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการและหาข้อสรุปว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่เคยให้มาแล้วก่อนหน้านี้ในปีนี้จะเดินหน้าต่อหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งถ้าเป็นหลักเกณฑ์เดิมก็คือได้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ก็คือได้สูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาทตามจำนวน ข้าวที่ท่านปลูกอยู่ที่ขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานเกษตรไว้ตามนี้เลยข้อสรุปก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการประชุมและข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับนี่คือสามโครงการใหญ่ๆเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือประชาชนที่จะมีข้อสรุปในเดือนนี้นะครับเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็มาลุ้นกันเป็นกำลังใจเอาใจช่วยพี่น้องประชาชนที่รอคอยนโยบายการช่วยเหลือนี้อยู่นะครับ